ดีทุกท่านนะครับสำหรับชั่วโมงนี้คง ฉีกแนวไปนิดนึงนะครับอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวปากท้องแต่มีผลกระทบกับปากท้องของทุกท่านนะครับสังเกตว่าตั้งแต่มีโควิดเข้ามาเนี่ยนะฮะทำให้การดำเนินงานชีวิตของเราเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยยากลำบากมากขึ้นถูกไหมครับหลายคนตกงานไม่มีงานทำนะครับเพราะว่าหลายแหล่งเนี่ยถูกกิจการมันปิดไปนะครับแต่ผมคาดว่าเนี่ยในปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ค่อนข้างเร็วขึ้น นะครับเพราะอะไรเพราะเรามีวัคซีนเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะคุยเรื่องวัคซีนให้ฟังกับอีกอันหนึ่งที่จะคุยก็คือเรื่องสงกรานต์นะครับว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้รู้สถานการณ์นิดนึงว่าตอนนี้สถานการณ์ของโคโรนาไวรัสมันเป็นยังไงทั่วโลกตอนนี้เราเจอประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านคนท่านว่าเยอะไหมครับ ถ้าเทียบกับประชากรทั้งโลก เจ็ดพัน กว่าล้านคน นะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเองนะครับตอนนี้ที่เราเจอโคโรนาไวรัสซึ่งยังน้อยมากมันก็ยังมีโอกาสที่จะระบาดได้ได้มากขึ้นนะครับถ้ามันมีโอกาสที่ระบาดมากขึ้นจะสังเกตว่ามันมีหลายประเภทตอนนี้เนี่ยมันมีกลายพันธุ์ของโคโรนาไวรัส นะครับมันมีการกลายพันธุ์เอาง่ายๆเหมือนเราปลูกพืชนะครับ ถ้าเราปลูกไปเรื่อยๆมีโอกาสกลายพันธุ์ไหมครับ มีโอกาสกลายพันธุ์เชื้อก็เหมือนกันนะครับถ้าเข้าคนนี้ออกคนนี้ออกคนนี้มันก็มีโอกาสกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆประเทศไทยเนี่ยนะครับเราควบคุมได้อยู่เนี่ยโอกาสกลายพันธุ์มันก็เลยมีน้อย นะครับอ่ะ นี้เสียชีวิตไปเยอะไหมเสียชีวิตไปประมาณสองล้านแปด นะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับที่จริงถ้าพูดถึงโรคจริงๆแล้วเนี่ย ปล่อยให้มันระบาดเลยไปแบบให้ทุกคนมีภูมิต้านทานทั้งหมดเลยได้ไหม เอาว่าได้ไหมฮะ เขาคาดการณ์ว่าถ้าเราจะให้คนทั้งหมดเนี่ย สามารถ เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันของชุมชนเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องอย่างน้อยมีคนป่วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ตีว่าถ้าคนทั้งโลกเนี่ยนะครับ มีประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านคนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก สี่ห้า ปีถึงจะติดเชื้อครบทั่วโลกงั้นเรารออย่างนั้นได้ไหมฮะไม่ได้ ถูกไหมฮะเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ต้องเดินต่อไปนะฮะ อ่ะนี้ถ้ามาดูในเอเชียเนี่ยตอนนี้ที่เยอะที่สุดก็คืออินเดียไทยเนี่ยอยู่อันดับประมาณหนึ่งร้อยสิบ นะฮะหลังจากที่มีระบาดที่สมุทรสาคร นะครับตอนนี้เรามันมีประมาณ สองหมื่นแปดพัน ตายประมาณ เก้าสิบสี่ ซึ่งอัตราการตายเนี่ยของเราน้อยมาก คือถ้าเราป่วยน้อยเนี่ยเรามีสถานบริการที่จะรองรับได้ นะครับเอาง่ายๆเลยถ้าร้อยคนเนี่ยเข้า ไอ ซี ยู ต้องมีเครื่องช่วยหายใจหนึ่งคนนะครับพันคนใช้หนึ่งร้อยตัวหมื่นคนใช้ หนึ่งพัน ตัว นะครับถามห้อง ไอ ซี ยู ของกำแพงเพชรเนี่ยรองรับได้กี่คน นะครับไม่ถึงยี่สิบคน นะครับแต่เครื่องเนี่ยอาจจะร้อยแต่ห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยไม่ถึงร้อยคนงั้นถ้าป่วยเยอะก็มีโอกาสที่จะตายเยอะนะฮะ ตอนนี้จากย้อนหลังไปประมาณสี่สัปดาห์เนี่ยตอนนี้เรามีผู้ป่วยอยู่ประมาณสักสิบจังหวัดที่ยังระบาดอยู่ นะครับก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตปริมณฑลนะครับซึ่งอันนี้มันอาจจะมีคลัสเตอร์บางคลัสเตอร์มันก็จะโผล่ขึ้นมานานๆโผล่ขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ เชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยถ้าเข้าไปประมาณสิบคนเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการ งั้นพอมันมีอาการมาสักคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะค้นหาไปในคนที่เป็นเคสใกล้ชิดมันก็จะเจอผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเช่นในตลาดบางแคอย่างเงี้ยนะครับในตลาดแถวปทุมธานีนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูในของกำแพงเพชรว่าตอนนี้ของกำแพงเพชรเราเจอผู้ป่วยกี่ราย ตอนนี้เรามีผู้ป่วยแค่สองรายนะครับที่ขานุกับคลองขลุงเท่านั้นเองมาช่วงช่วงไหนฮะ ช่วงที่สมุทรสาครแตก นะครับพอสมุทรสาครแตกปุ๊บคนที่ทำงานไปรับของทะเลมาจากสมุทรสาครก็นำเชื้อเข้ามานะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ไม่มีผู้ป่วยอีกเลยเพราะว่าเมื่อเราเจอผู้ป่วยปุ๊บเราก็จะสัมผัสผู้สัมผัสใกล้ชิดทั้งหมดเนี่ยเข้ามากัก นะครับเข้ามากักดังนั้นเขาก็ไม่มีโอกาสที่ที่จะแพร่เชื้อได้ดังนั้นกระบวนการของการควบคุมโรคเนี่ยการกักตัวเนี่ยเป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุด แต่เชื่อไหมครับกำแพงนี่โดนต่อต้านมากพันกระต่ายต่อต้านไหมครับ ต่อต้านไหม ถ้าจะเอาคนกักกันกลับจากเกาหลีกลับจากประเทศต่างๆเนี่ยไปกักกันตามรีสอร์ทต่างๆเนี่ยท่าน ท่านต่อต้านไหมฮะ
ต่อต้าน
ต่อต้านเกือบทั้งนั้นทั้งที่จริงแล้วเนี่ยประโยชน์เนี่ยมันได้กับชุมชนได้กับประเทศถ้าเราควบคุมโรคได้เศรษฐกิจมันเดินเนี่ยนะครับอะไรๆมันก็ทำได้หมดแต่ท่านนึกถึงแต่ว่าเออตัวตัวเองจะติดโรคทั้งที่จริงแล้วเนี่ย ตัวของโรคเองเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ติดได้ขนาดนั้นถ้าเรามีระบบของการป้องกันตัวเองที่ค่อนข้างดี นะครับ ทีนี้พอพูดถึงตัวเชื้อเนี่ยก็อยากอธิบายให้ฟังว่าจริงๆเชื้อไวตัวนี้มันเป็นเชื้อไวรัส เชื้อไวรัสเนี่ยเกือบทุกโรคที่เกิดในประเทศไทยไม่ว่าไข้หวัดไข้เลือดออกนะครับไม่มียารักษา นะครับเชื้อไวรัสเนี่ยโคโรนาไวรัสก็ไม่มียารักษา นะครับงั้นโอกาสการติดเชื้อเนี่ยแล้วหายขาดเนี่ยมันก็ต้องอาศัยความภูมิต้านทานและรักษาตามอาการเท่านั้นเองนะครับแต่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ย นะครับเวลามันเราไอจามมันออกมาแล้วเนี่ยมันต้องอาศัย ตัวน้ำมูกน้ำลายเราห่อหุ้มออกมาด้วย นะครับงั้นมันก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เวลามันไอจามออกมาปุ๊บเนี่ยไม่เกินหนึ่งเมตรมันก็จะตกลง มันก็จะไม่เหมือนกับพวกวัณโรคถ้าวัณโรคเนี่ยเวลามันออกมาเนี่ยนะครับมันสามารถล่องลอยอยู่อากาศได้นานๆนะครับมันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ค่อนข้างดีและอีกอย่างหนึ่งที่โคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถกำจัดมันได้ง่ายเพราะว่ามันมีเปลือกหุ้มที่มันไม่แข็งแรงเราสามารถใช้แอลกอฮอล์ใช้ผงซักฟอกใช้ไฮเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้แล้วนะฮะ ถ้ามีผู้ป่วยหนึ่งคนเนี่ยแพร่ได้ประมาณสักกี่คน นะครับเขาตีเฉลี่ยได้ประมาณสักสองถึงสี่คนเท่านั้นเองก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ระยะฟักตัวนานไหม สมมติผมรับเชื้อโคโรนาไปเลยเนี่ย นะครับโดยปกติแล้วจะประมาณ สามถึงเจ็ด วัน นะครับยาวสุดก็ประมาณ สิบสี่ วัน นะครับสั้นสุดก็อาจจะวันหรือสองวัน นะครับขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคล นะแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ประมาณห้าวัน นะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราทำไมต้องกักตัว สิบสี่ วัน นะครับกักตัว สิบสี่ วันเพราะระยะฟักตัวเนี่ยมันยาว สิบสี่ วันถ้าเกิน สิบสี่ วันแล้วก็แสดงว่าคนนั้นน่ะปลอดภัยแล้วกลับไปอยู่ในชุมชนได้ตามปกตินะครับ อ่ะทีนี้ถามว่าอยู่ได้นานขนาดไหนโดยปกติแล้วเนี่ย เชื้อตัวที่มันอยู่ในตัวไวรัสจริงๆถ้าอยู่ในแกนในจริงๆเนี่ยนะครับมันอยู่ในอุณหภูมิร้อนๆอย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับจะสังเกตว่าจะมีบริษัทบริษัทที่ผลิตวัคซีนในต่างประเทศอย่างสหรัฐเนี่ยเวลาเขาจะขนส่งวัคซีนเนี่ยเขาต้องใช้อุณหภูมิที่ค่อนข้างติดลบเขาใช้เขาเขาใช้กรรมวิธีในการในการผลิตวัคซีนที่ที่ใช้ตัวข้างในของตัวไวรัสเนี่ยมาผลิตมันก็เลยทำให้อยู่ในอุณหภูมิที่สูงๆไม่ได้งั้นว่าไอ้ตัวของไวรัสตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในอุณหภูมิสูงๆเนี่ยไม่ดี นะครับส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตงั้นมันก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ว่าประเทศไทยเป็นเขตร้อนเวลาเราไอจามออกมาเนี่ยนะครับเชื้อที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันโดนความร้อนมันก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตค่อนข้างสูงนะครับ อ่า อย่างที่ผมบอก ละอองมันมันเป็นละออง เป็นละอองฝอยออกไปถูกไหมครับ สังเกตเวลาเราพ่นยาเนี่ยนะครับพ่นยา ถ้าเราถ้าเราพ่นละอองที่มันเล็กๆมากๆเนี่ยมันก็จะปลิวไปหมดถูกไหมครับแต่ถ้าเราพ่นละอองที่ได้พอเหมาะเนี่ยสมมุติว่าพ่นฆ่าแมลงเนี่ยนะครับมันก็จะติดตามใบถูกไหมฮะใบต่างๆนะละอองที่เราออกจากเราก็เหมือนกันเวลามันร่วงปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ติดตามผิวภาชนะอะไรต่างๆงั้นเวลาไปจับหรือไปโดนมันเนี่ยแล้วเอามาขยี้ตาขยี้จมูกเนี่ยมันก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ นะครับ ทีนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วอาการอาการของโคโรนาไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการอะไรอย่างที่ผมบอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้แทบจะไม่มีอาการแต่ถ้ามีอาการเนี่ยอาการที่เราเจอมันถ้าสังเกตตามสไลด์เนี่ยมันมีเกือบทุกส่วนเลยท่านเห็นไหมครับแต่อาการที่เราเจอเยอะที่สุดเนี่ยก็คือทางระบบทางเดินหายใจ เพราะว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยมันชอบไปที่ปอด นะครับชอบที่ปอดมากเจ็บทุกคนที่ตายเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปอดทั้งนั้นเลยปอดโดนทำลายไป งั้นใครที่มีตัวที่มี เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นตัว ตัวรับอะเวลามันเข้าไปมันจะไปหาตัวที่เป็นตัวรับตัวหนึ่งที่อยู่ในร่างกายนะครับให้มันให้มันแมทกันพอมันแมทกันปุ๊บมันก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้นะครับใครที่มีภูมิต้านทานไม่ดีอย่างเงี้ยคนแก่คน โรคติดต่อมีโรคติดต่อเรื้อรังพวกนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะมีอาการค่อนข้างเยอะนะฮะ ทีนี้เชื้อพวกนี้จะทำลายยังไง นะครับอย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วมันทำลายง่ายมากเลยแอลกอฮอล์ ก็ได้ ไฮเตอร์ก็ได้ผงซักฟอกก็ได้เอาไปตากแดดก็ได้นะครับทำอะไรก็ได้ไฮโดรเจนรู้จักไหมฮะที่ใส่แผลแล้วมันฟูๆก็ก็ก็ได้หมด นะครับ งั้นถ้าเราถ้าเราไม่อยากติดเชื้อไวรัสเราต้องทำยังไง อันแรกเลยผมเน้นอยู่สองส่วน ใบหน้ากับมือ ใบหน้ากับมือเลย นะครับอันแรกมือทำไงมือก็ล้างล้างมือบ่อยๆถามว่าเวลาท่านล้างมือเนี่ยท่านเคยล้างปลายเล็บไหม ได้ล้างปลายเล็บไหม ฮะ เพราะอะไรเวลาท่านจับแล้วท่านกำมือปลายเล็บอยู่ตรงไหน อยู่ที่อุ้งมือถูกไหมครับ ท่านจับประตูและกำเล็บ ปลายเล็บอยู่ที่อุ้งมืองั้นปลายเล็บเนี่ยเชื้อโรคค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าท่านล้างปลายเล็บไหม ฮะ เวลาล้างปลายเล็บทำไงครับ ล้างปลายเล็บก็แค่ขยุ้มมือแล้วก็เอามาถูถูกับฝ่ามือเท่านั้นเอง นะครับง่ามมือท่านเคยล้างไหม ง่ามมืออ่ะ ไม่เคย หลังมือเคยล้างไหมครับ หลังมือล้างไหมฮะส่วนใหญ่เราก็จะถูแค่นี้ถูกไหมครับ เนาะงั้นการล้างมือเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับจำไว้เลยเวลาเราไปในที่สาธารณะ นะครับไปห้องน้ำไปห้างไปอะไรต่างๆถ้าเราจับประตูที่มีคนใช้เยอะๆนะครับเวลาท่านล้างมือเนี่ยท่านต้องล้างปลายนิ้วนะครับง่ามนิ้วหน้ามือหลังมือทั้งหมดนะครับมันจะมีขั้นตอนของมันอยู่นะครับ อ่า อีกอันนึงถ้าล้างมือไม่ได้มีแอลกอฮอล์วิธีการเช็ดแอลกอฮอล์ก็เหมือนกับล้างมือแต่ตอนนี้เนี่ยมันติดปัญหาก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราใช้แอลกอฮอล์ตั้งกันให้สำหรับบริการเนาะแต่ท่านรู้ไหมครับว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันระเหยได้ มันก็เหมือนเหล้าเหมือนอะไรต่างๆมันเป็นแอลกอฮอล์มันระเหยค่อนข้างง่ายงั้นเมื่อไหร่ถ้ามันไม่ถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ดังนั้นที่ไหนที่มีให้บริการของแอลกอฮอล์แล้วตากแดดด้วยเนี่ยคุณภาพของมันจะไม่ค่อย ค่อนข้างจะไม่ดีนะครับงั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการล้างมือด้วยผงซักฟอกพวกสบู่พวกอะไรต่างๆนะฮะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของการใส่หน้ากากหน้ากากเนี่ยถือว่าสำคัญมาก นะครับหน้ากากอะไรก็ได้นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากทางการแพทย์หรือว่าหน้ากากผ้าก็สามารถที่จะป้องกันเชื้อโรคได้เวลาเราไอจามออกมาเนี่ยถึงแม้ว่าหน้ากากผ้าเนี่ยมันจะมีรูห่างแต่มันสามารถที่จะป้องกันได้เกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะทำให้ละอองฝอยที่มันจะออกมาหรือเชื้อโรคที่มันจะออกมานะครับ อ่า อย่างที่ผมบอกเนี่ยหน้านี้สำคัญนอกจากใส่แมสแล้วเนี่ย ถ้าท่านไปจับอย่างอื่นมาเนี่ยนะครับจับเชื้อไวรัสมาแต่ถ้าท่านไม่มาเอาสัมผัสหน้าเลย นะครับ ไม่มาสัมผัสหน้าเลยเนี่ยท่านไม่มีโอกาสติดเลยนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสได้แต่เมื่อไหร่ถ้าท่านไปจับแล้วมีเชื้อติดมือมาท่านมาสัมผัสหน้าเนี่ย นะฮะก็มีโอกาสติด แล้วถามว่าแล้วถ้ามีเชื้อไวรัสแล้วไปจับบาดแผลล่ะถ้ามีแผลนี่ติดไหม นะ มาจับบาดแผลก็ไม่ติด นะครับ อ่า วิธีการไอเนี่ยนะครับเวลาเราไอจามเนี่ยสมมุติว่าสมมุติว่าเราเป็นติดเชื้อไวรัสถ้าเราไม่อยากจะแพร่เชื้อให้คนอื่นเนี่ยนะครับแล้วเราไม่ได้ใส่แมสเนี่ยเวลาไอจามเนี่ยเขาให้ใช้ ใช้ให้แขนแขนพับหัวไหล่อะไรในการในการไอจามถ้าเราใช้มือเนี่ยนะครับเราก็มีโอกาสที่จะเอามือเนี่ยไปสัมผัสสิ่งอื่นแล้วคนอื่นก็มาสัมผัสต่อก็มีโอกาสติดกับเชื้อไวรัสไปได้นะครับ อันที่สองนะครับอีกอันหนึ่งที่ที่อยากให้ดำเนินการก็คือการเว้นระยะห่าง นะครับการเว้นระยะห่าง ถ้าเราเว้นระยะห่างได้เนี่ยโอกาสติดมันก็น้อยอย่างน้อยก็หนึ่งเมตรขึ้นไปเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราพูดหรือว่าเวลาเรา ไอจามออกไปเนี่ย นะครับเชื้อพวกนี้มันจะอยู่มันจะไกลได้ประมาณสักเมตรหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ อ่ะทีนี้คือ น้ำยาที่เราใช้ทำความสะอาดเห็นไหมครับมีเยอะแยะเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็นไฮเตอร์เด็กตอผงซักฟอกไฮโดรเจน นะฮะได้ทั้งหมด นะฮะสามารถเอามาใช้ได้แต่ห้ามพ่นนะฮะ โอเคทีนี้คุยเรื่องของวัคซีนนิดนึง นะครับเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้วัคซีนมาแล้ว กำแพงมาแล้วนะครับเราได้วัคซีนมาแล้วทีนี้ท่าน มั่นใจยังไงว่าท่านจะอยากฉีดหรือไม่ฉีดตอนนี้อยู่ที่ท่านแล้วที่ท่านจะตัดสินใจว่าท่านจะฉีดหรือไม่ฉีด วัคซีนเนี่ยตอนนี้ที่ที่เราเอามาฉีดเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งต้องการลดตายลดป่วย นะครับสองเพื่อรักษาระบบของระบบสุขภาพ สามเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเดินได้ นะถ้ายังมีการระบาดอยู่ยังไงเศรษฐกิจก็เดินไม่ได้คนต่างประเทศก็ไม่เข้ามาอยู่แล้ว นะครับ นะระยะแรกตอนนี้วัคซีนที่เข้ามาเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยนะครับระยะแรกที่เข้ามาซึ่งมันมีจำนวนจำกัดเนี่ยการให้วัคซีนเนี่ยเราก็จะให้เฉพาะในกลุ่มบุคลากรการแพทย์ผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะครับแล้วก็ผู้ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนระยะที่สองถ้าเกิดว่ามันมีพอปุ๊บในกลุ่มแรกที่เราให้ไปเราก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็ให้กลุ่มของประชาชนปกตินะครับที่มีอายุระหว่าง สิบห้า ถึง ห้าสิบเก้า ปีนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะได้วัคซีนมาเท่าไหร่บ้าง นะ ตอนนี้เราได้มาทั้งหมดล้านโดสแล้ววัคซีนของของประเทศไทยเมษาเนี่ยจะมาอีกล้านโดส พอมิถุนาปุ๊บเนี่ยนะ พอมิถุนาเนี่ยเราจะมีวัคซีนเพิ่มมาอีกประมาณ ยี่สิบหก ล้านโดสประมาณมิถุนาถึงสิงหาเนี่ย ยี่สิบหก ล้านโดสซึ่งเป็นวัคซีนที่เราผลิตเองโดยใช้สูตรที่เขาให้มาในในบริษัทของเราสยามไบโอเทค นะพอช่วงกันยาถึงธันวาเนี่ยเราก็จะมีเพิ่มมาอีก สามสิบห้า ล้านโดส นะ สามสิบห้า โดสรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีวัคซีนทั้งหมด หกสิบสาม ล้านโดสเอ๊ะประชากรประเทศไทยมีเท่าไหร่ครับ เกือบเกือบเจ็ดสิบล้าน หกสิบเจ็ด ล้านคน งั้นแสดงว่าเราฉีดได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร นะครับของประชากรใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันก็จะมาบอกว่าใครจะฉีดก่อนฉีดหลังอีกนะฮะ ของกำแพงเพชรเนี่ยอยู่ในระยะที่สอง นะครับซึ่งเราจะเริ่มดำเนินการประมาณเดือนมิถุนายนนะครับดำเนินการแบบจริงจังเลยช่วงเดือนมิถุนายน นะครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการประชุมนะครับเขาก็แบ่งวัคซีนมาให้ประเทศมาจังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งพันแปดร้อย โดสนะครับให้ให้ใครบ้าง ก็ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแปดร้อยแล้วก็อสม หนึ่งพัน ในที่นี้มีใครเป็นอสมบ้างไหมครับ อ่า ท่านอาจจะมีสิทธิ์ได้ได้ได้ฉีดนะครับแต่ก็ ถ้าเทียบกับอสมเกือบหมื่นคนในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยก็ถือว่าน้อยมาก นะครับท่านอาจจะได้ฉีดในล็อตที่สองก็คือช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งจะมาค่อนข้างเยอะ นะครับ ถ้าฉีดแล้วเนี่ย ท่านจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง อันแรกเลยป้องกันการติดเชื้อ นะ ถ้าท่านฉีดแล้วท่านก็ไม่มีโอกาส โอกาสน้อยมากที่จะป่วย นะครับหรือถ้าท่านป่วย นะครับ ท่านก็จะไม่เสียชีวิตอาการไม่รุนแรง นะครับซึ่งผลการวิจัยเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าท่านฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยโอกาสที่ท่านจะไม่ตายแล้วอาการไม่รุนแรงเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่การป้องกันที่จะไม่ให้ป่วยเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นแสดงว่าเรายังมีโอกาสป่วยใช่ไหมครับเมื่อมีโอกาสป่วยแต่เมื่อป่วยแต่ท่านไม่เสียชีวิตนะท่านก็เลือกเอาว่าท่านจะฉีดหรือไม่ฉีดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อเมื่อท่านมีภูมิต้านทานเนี่ยมันโอกาสการแพร่เชื้อคนอื่นก็จะน้อยลงด้วยนะฮะ อันนั้นคือเรื่องของวัคซีนทีนี้ วัคซีนเนี่ยอยากจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึง นะครับให้ช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึงตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีในเรื่องของการสำรวจ นะครับว่าใครต้องการฉีดวัคซีนบ้าง ตอนนี้ที่เราสำรวจไปนะครับก็จะมีกลุ่ม